ารมณ์ก็คือต้องการ ให้บริการนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางสำหรับข้าราชการตำรวจ ทุกระดับ ที่มีความประสงค์ จะโยกย้ายหรือสลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อที่จะ ไปสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ไป ดูแลครอบครัวลูกหลาน ตลอดจนไปดูแลผู้บุพการีบิดามารดา ซึ่งอายุมากหรือเจ็บป่วยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆข้าราชการตำรวจหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ย ที่มีความประสงค์จะโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง ไม่สามารถกระทำได้สะดวก เนื่องจากไม่มีช่องทางที่เขาจะสื่อสารถึงกัน ได้ง่าย และ อีกประเด็นหนึ่งก็คือด้วยเงื่อนไขหรือข้อจำกัดทางด้านกำลังพล นะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะทำการโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ ทั้งที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ ก็ดูแลให้ความสำคัญ แต่ที่ ผมได้กล่าวว่าเป็นข้อจำกัดหรือเงื่อนไขทางกำลังพล ที่ไม่สามารถกระทำได้ ก็จะติดเงื่อนไขตรงประเด็นที่ว่าถ้าอยากจะย้าย ก็ควรจะมีผู้ที่มาทดแทนหรือมีกำลังพลมาทดแทนนะครับ ผมจึงได้จัดทำเว็บไซต์จับคู่ย้าย เพื่อเป็นช่องทางให้ข้าราชการตำรวจเหล่านั้นได้มีโอกาสสื่อสารถึงกัน หรือแสดงความเจตจำนงที่จะโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเว็บไซต์จับคู่ย้าย แค่เป็นการให้บริการ และเป็นช่องทางเพื่อให้ท่านที่มีความประสงค์จะโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง ใช้สื่อสารถึงกันนะครับ ใช้สื่อสาร ถึงกัน ส่วน เราเป็นแค่ผู้ให้บริการ ท่านต้องไปเจรจาหรือไปคุยหรือไปตกลง แล้วไปทำ เงื่อนไขกันเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่ผมกล่าวมา ตัวผมเองและผู้และทีมงานไม่มีส่วนที่จะไปผลักดันให้การโยกย้ายของท่านประสบความสำเร็จได้ เพราะทุกอย่าง การโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งนี้ จะสำเร็จ ได้ ก็ต้องอยู่ภายใต้ระเบียบกฎกติกา ข้อบังคับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดุลพินิจของผู้บังคับบัญชานะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมและทีมงานไม่มีส่วนที่จะไปช่วยเหลือให้ข้าราชการตำรวจเหล่านั้น ได้โยกย้าย เป็นที่สำเร็จเพราะทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎกติกา นะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำขึ้นแต่เว็บของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับข้าราชการตำรวจซึ่งบางครั้งอยู่ห่างไกลกันไม่มีเวลาที่จะมาสอบถามหรือตรวจสอบว่าตำแหน่งนั้นว่างตำแหน่งนี้ว่างไหม ก็สามารถ เจรจาหรือทำความตกลงกัน แล้วก็จะเป็นการลดปัญหาทางด้านกำลังพลที่ เมื่อย้ายคนหนึ่งออก แล้วกำลังขาดแคลนถ้าเกิดผู้บังคับบัญชาหรือ ผู้บัญชาการของแต่ละกองบัญชาการเห็นว่าการโยกย้ายนี้เหมาะสมสมควร ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนที่ระเบียบข้อบังคับได้วางไว้ นะครับ ผมมีเจตนารมณ์ที่ต้องการอำนวยความสะดวกหรือให้บริการกับ ข้าราชการตำรวจทุกระดับนะครับที่จะใช้เว็บจับคู่ย้าย ในการที่จะ สื่อสารถึงกันนะครับ เว็บของผมไม่ได้คิดค่าบริการ หรือไม่ได้คิดค่าตอบแทน เราสร้างเว็บขึ้นมาเพื่อให้บริการกับ พี่น้องข้าราชการตำรวจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น เว็บของเราหรือเจ้าหน้าที่ของผมที่อยู่ที่ศูนย์ที่จะคอยทำงานเนี่ย จะมีหน้าที่บันทึกหรือลงฐานข้อมูลของท่านเท่านั้นจะไม่มีส่วนในการเจรจาหรือทำความตกลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ เป็นที่รับทราบโดยทั่วกันว่าเราแค่เพียงเป็นบริการหรือเป็นช่องทาง ที่อำนวยความสะดวก ให้กับข้าราชการตำรวจเท่านั้นครับ
สำหรับให้เพื่อนข้าราชการตำรวจได้มีโอกาสนะครับที่จะย้ายกลับภูมิลำเนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลครอบครัวนะครับหรือว่าเรื่องของการหาประสบการณ์ใหม่ๆในส่วนของข้าราชการตำรวจนะครับ ครับส่วนของข้าราชการตำรวจนะฮะที่อยู่ในห้องนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามานั่งที่โต๊ะได้นะฮะนะครับตอนนี้เรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะดูในรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนนั้นได้บันทึกภาพนะฮะสำหรับในส่วนของขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยนะครับก็เชิญเพื่อนข้าราชการตำรวจครับที่อยู่ในห้องแถลงข่าวณตรงนี้นะฮะเข้าร่วมในกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะฮะที่ท่านมากรอกแบบฟอร์มนะฮะ แล้วทางทีมงานจะดำเนินการให้นะครับแต่ถ้าพ้นจากวันนี้ไปนะท่านจะต้องทำตามกระบวนการในเว็บไซต์เองทั้งหมดเลยนะครับก็เรียนเชิญเพื่อนข้าราชการตำรวจครับที่มีความประสงค์และก็ตั้งใจกันไว้เนี่ยนะฮะเพราะว่าใกล้ถึงช่วงที่จะมีวาระของการแต่งตั้งโยกย้ายกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับผู้บังคับหมู่นะฮะก็สามารถที่จะนำเอกสารเหล่านี้นะฮะแจ้งนะครับกลับมาที่ในส่วนของทีมงานนะครับเพื่อที่ทีมงานจะได้ดำเนินการนะครับส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับก็มีแผ่นพับนะฮะแผ่นประชาสัมพันธ์นะครับได้แจกจ่ายกันไปเนี่ยนะครับที่จะเข้าไป ทำความเข้าใจนะครับทำการศึกษาดูในรายละเอียดนะครับส่วนของเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับแบบคำร้องขอลงข้อมูลในเว็บไซต์จับคู่ย้ายในส่วนของความเห็นของผู้บังคับบัญชาระดับ นั้นไม่ต้องกรอกนะฮะแล้วก็สำเนาบัตรข้าราชการนะครับ เป็นสำเนาบัตรข้าราชการตำรวจตำแหน่งปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไม่หมดอายุนะครับ จากนั้นครับผู้ใช้บริการก็จะต้องไปสแกนเอกสารนะครับตามที่ได้บอกมาเมื่อสักครู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่งเมลมาที่